ผู้นำทีมงานการแสดงการ
ตัวฮีแรงตัวฮีแรงตัวฮีแรง ป้องแปงตะแดงแตงฟองตกลงป้องแปงตะแดงแตง สาวนี้อยู่ในครัวกันตะเก้าในครัวแซ่บดีเดี๋ยวนี้จะอยู่ในครัว เดี๋ยวนี้จะอยู่ในครัวให้สาวๆตำครัวมันแซ่บอี ไก่ตัวนี้มันเกียร์จนหวยแตกมันเห็นปลาห้าแดกมันปลาเป็นข้าวแกง ไก่ตัวนี้เห็นเม็ดแดงแดงไก่ตัวนี้เห็นแดงแดงมันว่าเป็นข้าวแกง ตัวฮีแรงตัวฮีแดงตัวฮีแดงตกลงป้องแปงตะแดงแตง ตกลงป้องแปงตะแดงแตงฟอง เว้ยยี่ละไรไก่เนี่ย ไก่เคี้ยถั่วแตกหมดแล้วเว้ยกูมาสั่งไก่ตัวนี้เด้ มันดื้อดีเว้ย โอ้ยคนไรไก่ป่วยอยู่โรงพยาบาลขอนแก่น มิวสิกอ่ะโอ้ยหลงซ้อนนะครับเนาะ อยากขายจะพอผู้ให้พวก ตัวนี้ ตัวหีแรงตัวหีแรงตัวหีแรง ป้องแปงตะแดงแตงฟองตกลงป้องแปงตะแดงแตงฟอง สาวนี้อยู่ในครัวตำตะเก้าอยู่ในครัวแซ่บอีดี เดี๋ยวนี้จะอยู่ในครัว เดี๋ยวนี้จะอยู่ในครัวให้สาวๆตำสัวมันแซ่บอีหลี ไก่ตัวนี้มันเพียแต่ถวยแตกมันเห็นปลาแดกมันปลาเป็นข้าวแกงไก่ตัวนี้เห็นแดงแดงไก่ตัวนี้เห็นแดงแดงมันปลาเป็นข้าวแกง ตัวหีแรงตัวหีแดงตัวหีแรงตกลงป้องแปงตะแดงแตงฟองตกลงป้องแปงตะแดงแตงฟองตกลงป้องแปงตะแดงแตงฟองตกลงป้องแปงตะ แต่งแต่ง
เสียงปรบมือกับจานลงเสียงที่จิ๋ว เพลงที่ดังที่สุดในเมืองนาเชือกของเรา
ครับ ขอฝากอัลบั้มชุดแรกครับสวยอีแรงครับโอ้ยผมอยากบอกนะครับผู้หายผู้หาย อยู่ในกรุงเทพพระเจ้าว่าเห็นอันมิวสิกจานลูกเสียงเธออยู่ไปจากผู้สาวจ้าพนะว่าพระเจ้าเว่าอีกครับเบิดอยากอายแล้วก็อยากอายผู้ให้ผู้ให้สิละครับ โอ้ยอยากอายครับว่าดังซ้ำเทาครับพี่น้องจะเสียค่าเป็นไหนครับ
พี่เอ้ย ดังซ้ำเท่า
ว่าดังซ้ำเทาครับที่ว่าเกิดมาศาสตร์นี้ก็จะสินั่นที่ไหนหรอก
พี่เอ้ยกันผมไม่มีเจ้าน่ะนะ ผมไม่ได้หอดพันนี้หรอก ตั้งมือนี้นะ ผมสิขออนุญาตบรรดาบรรดาแฟนเพลงกลมลงกับอาจารย์คนแรกของผม
ขีดผมติดรอบเขาหนัก
ก็คือ คันจังสั้นคันพีพ่อป้าเปิดหมอลำ อ่าพัฒนาลงน้ำเพื่อนกับ อันรวยลายผมกับพ่อได้เป็นนักดนตรีมาหอดมือนี้ผมสิขอกราบ แทบเท่าพี่จารย์ลงครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยขีดผมติดรอบเขาหนักครับ โอ้ยางไปยางมากแก้มเพี้ยน
นะครับนี่คือครับศิลปินครับนะฮะสำนึกถึงครับนะฮะบุญคุณครับของผู้ทำให้มีวันนี้กันครับ
ยืนเสาผู้ใดน้อยที่ไปซักรอบเขาให้ ยืนเสาผู้ใดที่ไปซักรอบเขาให้
ให้ผมสนองตอบว่าผมเห็นมิวสิกให้พี่หมดไปสามแสนนะครับทั้งชายทั้งทั้งทุกอย่าง
ไทยมิวสิกพี่น้องโอ้ยมือดันไทยมิวสิกขาสั้นกับขาสั้นครับอยู่พ่อกับพุทธกับลายอยู่เนี่ยพุทธกับลายวัดพุทธกับลายครับขาสั้นตัววัดวัดที่กับตัว
ทั้งทุกแนว ครับ ครับผม
จะสีว่าจังไหนครับ
พี่เอ้ย
ครับ
เสียงเรียกร้องจากไอ้เพิ่ม เล่าสิให้เจ้าเว้ายิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งมือนี้ผู้ใดมาเนี่ยสักสยามเป็นชมพู่สุรพลสมบัติเจริญ
โอ้ยผมนี่ละอันมันละ
เดินกันมาเป็นพาเหรดคือเจ้าภาค
หาเก้าอี้มา
เราจะอนาอนาเซอร์ เสียงปรบมือต้อนรับจานลงหน่อยที่เป็นอนาเซอร์ คือว่ามือนี้ ไอ้เป็นคน
หาขาไม่ไม่ไอ้
ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งเลยได้อพี่
ไปหาขาไม่ไม่ไอ้ทุกคน
เอาขาไม่ดิ
ขาไม่ไม่ไอ้จับ
ขาไม่ไอ้จะขาไหม
เจ้าว่า
อีเจงมึงใจเท่หลายจริง อีเจงเจ้าสะอ่อนจานลง
เจ้าว่าไม่ตัวนี้พอเอาดอกแต่ว่าหางจิตจับไม่เสีย
เจ้า ขอขาไม่เห็น
เพราะขาไม่ยากเดี๋ยวแต่ว่าไม่ว่า
พี่
มันจะคือปากหนังนี่ละ
หัวหน้าวงนะครับขึ้นไปเล่าไงก็มู แค่แดงก็ทั้งคุณสเตฟานียุกกลางขึ้นครบหมดแล้ว นะครับย่างน้องผาชนะใดน้องกระเกตกำลังสิมาแล้วก็โทษนะครับผาใคร
โอ้ยคนนี้อาสยามครับตัวนี้
นะ
ไม่ใช่ข่าวว่าจากโลกมากนี่กำลังมาหลายอยู่ครับตัวนี้วัดใจเลยนะ
เจ้าดังว่าผาชนะใดพุ่นละ
พาไปไทยไปเรียนอยู่บนชุดนั้นโอ้ย เอาผู้สาวไปเห็นรถกับว่ารถ
เจ้าจะว่าว่า
โอ้ยอยากไอ้
อยากอาย
อยากไอ้ ครับครับ
พี่ เอาจังที่ถือว่ามือนี้นักร้องมาหลาย เฮาสิเจ้าเป็นอนาวเซอร์ ยิ่งใหญ่ยิ่งเราก็ร้องเอง นี่ บักหลายเราก็พากหนังให้พี่น้องฟังบ้างใครอยากฟังจานลง เป็นอนาวเซอร์ประกาศเห็นเห็นบ่พี่น้องตบมือให้เป็นอนาวเซอร์นะพี่ ยิ่งใหญ่อย่ายิ่งเนอะ
โอ้ยเกิดมาสั่นกับจะปวดพ่อตายอยู่
เก่ง มึงเคยเห็นบ่เนี่ยเออมึงบ่เคยเห็นมึงฟัง
มันมาดังซ้ำเข่าไหม คือว่าเสียกว่าแต่บัดจะมาแต่ปี
เอา เออ พี่ ยิ่งใหญ่อย่ายิ่ง
ยิ่งใจใหญ่ยิ่ง พี่น้องชาวอำเภอนาเชือกคือที่ชัชนีพบกับวงดนตรีลูกทุ่งหัวใจไทยอีสานสาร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  ศักดิ์สยามเพชรชมพูพูพูจากเจ้านั่นพอฮักอายจากหัวใจ น้องพี่ตั้งแต่ นอกจากนั้นยังไม่พอท่านที่พบกับเทพพรเพชรบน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 แขนอายที่บรรเลงเป่าเป็นเพลงเพียงน้องต้องนอกจากนั้นยังไม่พอท่านที่พบกับหัวใจลูกทุ่งหัวใจเป็นไม้ครับตาวันดอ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 น พอแต่เปิดผ่ากัน ออกมาสองจะมองเห็น พวกผู้สาวก็ฟังเพลงนอกจากนั้นยังไม่พอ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  กันในพวกกับ สอนเพชรสอนสุพรรณพัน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  ว่าอย่างมันหนักไม่ถึงยังไง
เพลงอย่างนั้น สอนเรียนกัน
นะ โอ้ย
เอาใช้เมืองสิงห์อะไร อันจะได้พบ เราคิดเพลงมาออกนะ น้ำเรากินนะ
ว่ามันไม่ได้ซ้อมอันนี้
ท่านจะได้พบกับตัวไปพี่
นอกจากนั้นยังไม่พอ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  ไปพบเพชรสุพรรณพันตั้งแต่ลังสิตไปถึงอินไล
เฮ้ย
ตอนตอนพี่บอกพี่ดอกไอ้นอกจากนั้นยังไม่พอฉันจะได้พบกับ
สุรพล
เทพสุรพลสมบัติเจริญเอามาคนว่ามา ล้านที่สตาก็มีลาผู้ใหญ่นอกจากนั้นยังไม่พอพอ
พุ่มพวงพุ่มพวง
ถ้าจะได้พบกับสอนกิริศรีปัจจุบันจบน้ำท่วมเจ็นกระนำกันสองนอกจากนั้นยังไม่พอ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 จะได้พบกับ
ลุงเพชร
ลุงเพชรแหลมสิงสิงสิงอย่างเขาเดือนรวมฝนก็ตกลอยลอยนอกจากนั้นยังไม่พอพอ
ละพินผู้ไทย
อภินภูไทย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  เฮ้ยรู้จัก เฮ้ยลืมแล้วก็ไม่ได้สอน
อีแม่เอ่ยด้วยนะ
อีแม่เอ๋ยอีแม่จะรู้หรือเปล่า ไอ้บางก็ดาวอีแม่แอบลีโรจากนั้นยังไม่พอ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 น้องสังทองสีใสน้ำปลาก็เป็นน้ำปลา นะโอ้ยเลือดอะไรอะไรอะไร
หลายคนเนี่ยพี่